สวัสดีครับมาพบกับผม เม้งจากช่องโปรแกรมเมอร์มือใหม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับตัว Arduino นะครับว่าคืออะไรสำหรับตัว Arduino นี่จะเป็นชื่อเรียกของ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ที่เห็นก็คือ Arduino ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ Arduino เหมือนกัน เป็นชื่อเรียกของผลิตภัณฑ์พูดง่ายๆเป็นชื่อแบรนด์เขานั่นเอง เจ้าตัว Arduino เนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Arduino Uno R3 ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ Mega 256 หรือว่าจะเป็น Arduino Nano นะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นแยกย่อยไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมใช้งานบ่อยๆ ก็จะมีตัวนี้ครับ Arduino Mega 256 แล้วก็ Uno R3 แล้วก็ Arduino Nano นะครับ ก็ใช้บ้างนะครับ เจ้าตัว Arduino เนี่ยสังเกตนะครับ เราจะสังเกตเห็นตัวนี้ ว่ามันคือไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเอง มันก็คือวิวัฒนาการขึ้นมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ที่ เราสามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็ราคาถูก แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะ เจ้า Arduino Uno R3 เนี่ยครับ สังเกตตัวนี้นะครับ จะเป็นชิป ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ชื่อว่า ATmega 328P ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็คือ รายละเอียดจากผู้ผลิต อันนี้คือหน่วยความจำของมัน ซึ่งการที่เราจะเขียนโปรแกรมลงไปเนี่ย มันก็จะไปบันทึกในหน่วยความจำ ซึ่งตัวนี้ให้สูงสุดถึง 32 กิโลไบต์ ถ้าเราเขียนโปรแกรมที่มันไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ ก็ เพียงพอนะครับต่อการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่ามีการ include library นั่นนี่เข้ามาใช้งานเยอะแยะ แล้วก็มีการเขียนไฟล์แยกมากๆเนี่ย มันอาจจะไม่พอนะครับ ก็ให้ขยับมาใช้ตัว ATmega 256 ตัว Memory Size เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะเพิ่มขึ้น ตามชื่อของมัน ตัวนี้จะมี Memory Size อยู่ที่ 256 กิโลไบต์นะครับ คือจะเยอะกว่าตัวเก่าเยอะมากนะครับ อันนี้แค่ 32 นะ อันนี้ 256 นะครับ ถ้ามีการใช้งานที่ไม่เยอะนะครับ แนะนำให้ใช้ตัว Arduino Nano นะครับ หรือว่า Arduino Uno ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ Arduino Uno นะครับ สังเกตขาใช้งานนะครับ ถ้าเป็น ขาใช้งานในฝั่งดิจิตอลเนี่ยจะมี 14 ขาประมาณนี้ ส่วนอนาล็อกก็จะมี 5 ขา นอกนั้นก็จะเป็นกาว 2 ขา แล้วก็ขาไฟบวก 5 โวลต์ 3.3 โวลต์ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขาน้อย แต่ถ้าเราอยากใช้งาน ขาเยอะๆ แบบมีขาใช้งานเราใช้ไม่พอ เรามีการต่อ นั่นต่อนี่เยอะ ก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว ATmega 256 สังเกตว่าขาใช้งานฝั่งดิจิตอลเนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับ ถึง 52 ขานะครับ 52 ขาก็คือนับจากนี่มา 13 14 15 นับตรงนี้ครับแล้วก็นับตรงนี้ต่อ แล้วก็นับฝั่งขวาต่อขึ้นไป ส่วนขาอนาล็อกนะครับจะมีถึง 16 ขาด้วยกันนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับถ้าเรา จะไปใช้งานเนี่ย ผมว่าน่าจะเพียงพอ ต่อความต้องการนะครับวิธีการนำไปใช้งานก็หลากหลายนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งที่สามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปได้อันนี้อยู่ที่เราเลยว่าเราจะไปใช้งานอะไร สมมุตินะครับตัวอย่างโปรเจกต์แล้วกัน อาจจะไปทำตัวเครื่องชั่งน้ำหนัก ก็ได้นะครับ smart farm smart farm คนก็ทำกันเยอะนะครับ ก็ได้เหมือนกันไปทำ robot หุ่นยนต์เอาไปทำพวกโดรนก็ยังได้นะครับไปดูที่ตัวโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนแล้วก็ติดตั้งยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ arduino.cc นะครับ เมื่อมาถึงนะครับมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ให้เรากดเข้าไปที่ซอฟต์แวร์แล้วก็ดาวน์โหลด ให้ดาวน์โหลด Arduino IDE นะครับ อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน 1.8.13 ถ้าเราจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์นะครับ เป็น zip ไฟล์ก็ได้หรือดาวน์โหลดเป็นตัว install ก็ให้เลือก ตัวใดตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ใช้ Windows นะครับถ้าใครใช้ Mac นะครับก็มาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ผมใช้ Windows นะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับกดดาวน์โหลดเข้าไปสังเกตว่าตัวนี้นะครับมันจะมีให้กด Support บริจาคเงินก่อนดาวน์โหลดเราจะ บริจาคหรือไม่บริจาคก็ได้นะครับถ้าจะบริจาคก็คือกดตรงนี้ถ้าไม่บริจาคก็คือกด just download นะครับตัวโปรแกรมประมาณ100 เมกก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู วิธีการติดตั้งนะครับ นี่ก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมก็จะทำการติดตั้งเลยครับหลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับกดตรงนี้ แล้วก็กด next นะครับ อันนี้คือที่ที่เราจะติดตั้งนะครับก็ผมก็เลือกตรงนี้เลย แล้วก็ install รอติดตั้งสักครู่นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับมันก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมี Arduino อยู่แล้วนะครับไปที่ไฟล์นะครับ Example Basic แล้วก็ Blink นะครับ หลังจากที่กดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็คือโปรแกรมไฟกระพริบติดดับทุกๆ1วินาทีขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Tool เลือก ชนิดของบอร์ดแล้วก็เลือกเป็น Arduino Uno นะครับผมใช้ Uno ก็จะเลือกเป็น Arduino Uno นะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกพอร์ตว่าเราใช้พอร์ตไหน ตรงนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองใช้พอร์ตไหนให้เปิดหน้านี้ค้างไว้นะครับแล้วก็ ลองถอดสายที่เราเสียบ Arduino อยู่ออกแล้วก็ลองเปิดกลับมาอีกรอบนะครับ เมื่อกี้มีพอร์ต COM 6 ใช่ไหมครับ ที่มันหายไป แสดงว่า Arduino Uno ที่เราต่ออยู่เนี่ย ก็คือพอร์ต COM 6 สำหรับของท่านผู้ชมจะเป็นขาไหนก็ลอง ทดสอบได้นะครับ ของผมจะเป็น COM 6เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชนิดบอร์ดพอร์ตโอเคนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้ก็คือการอัปโหลดโปรแกรมไปที่ Arduino กดนะครับ แล้วก็รอตรงนี้จะจนขึ้นคำว่า done uploading นะครับ ถึงจะเป็น อันเสร็จ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมแรกที่เราจะต้องทดสอบเหมือนการเขียนโปรแกรมครั้งแรกนะครับ พูดง่ายๆก็เหมือน Hello World นะครับ ในการเขียนโปรแกรมครั้งแรกนั่นเองนะ ส่วนของ Arduino จะเป็นตัวนี้นะครับ วงจรไฟกระพริบ เสริมนิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าเราเขียนโปรแกรมประมาณกี่บรรทัดเนี่ย 10 5 6 บรรทัดประมาณนี้นะครับ ใช้ Memory ไปประมาณ 2% นะครับนะซึ่งมันใช้ได้ 32 กิโลไบต์ maximum อยู่เท่านี้ พื้นที่ใช้ไปแค่ 2%นะก็คือ 900 ไบต์นั่นเอง ยังไม่ถึง 1 กิโลไบต์เลยนะครับ ใครใช้พื้นที่เยอะนะครับ ก็ขยับขึ้นไปเป็น Arduino Mega 2560 สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ติดปัญหาในการติดตั้ง หรือว่ามีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามเข้าไปได้ที่เพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ